มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิตบูล ตรอมใจหนักไม่ยอมกินข้าวกินน้ำค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีสุนัขพิตบูลที่ชื่อว่าบอมเบย์อายุ สี่ ปี ขย้ำเจ้านายจนแม่เจ้าของสุนัขสุดทนนะคะ วอนขอให้ใครช่วยไปรับไปดูแลต่อค่ะ ร้องขอความช่วยเหลือผ่านผู้สื่อข่าวตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านั้นนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเจ้าหน้าที่ เอส โอ เอส Animal Thailand องค์กรเพื่อสวัสดิการสัตว์แห่งประเทศไทย ไปเยี่ยมอาการเบื้องต้นของบอมเบย์ที่โรงพยาบาล สัตว์กุลธาดา สายไหม สามสิบเอ็ด ซึ่งบอมเบย์ถูกส่งไปทำหมันพร้อมกับเจ้าบูบูสุนัขพันธุ์พิตบูลผสมบางแก้ว ที่มีเจ้านายเดียวกันโดยโครงการทำหมันสุนัขแล้วก็แมวตามวัดของข่าวสดนะคะ ได้ออกค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้ค่ะ สัตวแพทย์กุลธาดาหรือว่าหมอต้องกล่าวว่าอาการโดยรวมของบูบูอาการปกติแข็งแรงดีค่ะ กินอาหารได้ดีและดูร่าเริงแข็งแรง และไม่ตื่นกลัวอะไร ผิดจากบอมเบย์ที่ดูไม่ร่าเริงนะคะ เก็บตัวนอนนิ่ง ดูซึม เมื่อมีคนไปเยี่ยมไม่มีปฏิกิริยาตอบรับ และไม่ยอมกินอาหารแม้แต่น้ำก็ไม่อยากจะลุกขึ้นมากินค่ะ หมอวิตกว่าน้องเองจะซึมเศร้าเพราะอาจจะเป็นไปได้ที่สุนัขคิดถึงเจ้าของ ทางแก้เบื้องต้นหมอเองก็จะปรับอาหารที่เขาชอบ แต่อาการแบบนี้ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของบอมเบย์ด้วยว่า เขาจะสู้ต่อไหม อาการยังไม่ได้หนักถึงขั้นวิกฤต เพราะหมอเองก็เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด แต่มองโดยรวมแล้วหมาที่ดูซึมเศร้าและไม่กินอาหาร ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับ ปล่อยไว้นานจะไม่ดีค่ะ เพราะยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ต่อค่ะ จนถึงครบสัปดาห์เพื่อรอตัดไหมและทำวัคซีน ด้านเจ้าหน้าที่ เอส โอ เอส Animal Thailand นะคะ สอบถามหมอต้องว่าถ้าเจ้านายมาเยี่ยมสักเล็กน้อยอาการสุนัขจะดีขึ้นหรือไม่ หมอต้องกล่าวว่าน่าจะดีขึ้นค่ะ เอส โอ เอส Animal Thailand จึงอยากวิงวอนให้เจ้าของมาเยี่ยมและมาให้กำลังใจน้องบ้างนะคะ อาจจะช่วยให้บอมเบย์ดีขึ้นได้ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เช่นนี้เกรงว่าจิตใจของบอมเบย์จะยิ่งดูแย่ลงค่ะ เพราะหลังจากที่ส่งตัวมาตั้งแต่วันพฤหัสบดีพิตบูลทั้งสองยังไม่ได้เจอเจ้าของเลยค่ะ จึงติดต่อไปแต่ยังไม่ได้รับคำตอบ ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า ข่าวสดจุดเกิดเหตุ เดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ เจ็ดสี่สองทับสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบกับนางวรัญรัตน์ จันทมร อายุ สี่สิบเอ็ด ปี แม่เจ้าของพิตบูลทั้งสองนะคะ เพื่อเจรจาพูดคุยถึงปัญหาและแนวทางการช่วยเหลือ นายวรัญรัตน์ยืนยันนะคะว่าขอให้ผู้อื่นรับสุนัขไปเลี้ยงค่ะ อย่างไรก็ตามล่าสุดนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ เอส โอ เอส Animal Thailand เห็นว่าวิงวอนอยากให้เจ้านายของบอมเบย์แล้วก็บูบูมาเยี่ยมสุนัขสักครั้ง ไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไร เพื่อให้มันรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าธรรมชาติสุนัขจะผูกพันกับเจ้าของมากค่ะ ดังนั้นจะเสียใจมากถ้ารู้ว่าถูกทิ้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ